เรามาติดตามค่ะผลการเจรจาระหว่างเจ้าหน้าที่ระดับสูงของสหรัฐกับยูเครนแล้วก็รัสเซีย ซึ่งเกิดขึ้นคู่ขนานกันนะคะที่ซาอุดิอาระเบียตั้งแต่ช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมา ความจริงแล้วเมื่อวานนี้เราคาดหวังว่าน่าจะมีการแถลงเกิดขึ้นหลังจากที่ตัวแทนจากสหรัฐเนี่ยเขาคุยกับตัวแทนจากรัสเซีย สิบ กว่าชั่วโมง แต่สุดท้ายไม่มีการแถลงนะคะ จนกระทั่งมาถึงวันนี้มีการออกแถลงมาจากทำเนียบขาวว่า ทั้งยูเครนแล้วก็รัสเซียเห็นชอบในหลายเรื่องนั่นก็คือเรื่องของการหยุดยิงในทะเลดำนะคะเพื่อที่จะเป็นการปกป้องความปลอดภัยให้กับการขนส่งสินค้าทางทะเลขณะเดียวกันก็จะมีการหยุดยิงในบริเวณโครงสร้างพื้นฐานด้านพลังงานด้วยนะคะเราลองมาดูบทสรุปนะคะที่ทำเนียบขาวมีการแถลงออกมาค่ะต้องบอกว่าข้อตกลงนี้เกิดขึ้นจากการเจรจาแยกกันของรัสเซียกับยูเครนโดยที่มีสหรัฐอเมริกาเป็นตัวกลาง นับว่าเป็นความสำเร็จครั้งแรกอย่างเป็นทางการนะคะตั้งแต่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำสหรัฐสาบานตนเข้ารับตำแหน่งเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมา โดยทำเนียบขาวได้ออกแถลงการแจ้งผลการหารือระหว่างเจ้าหน้าที่สหรัฐเจ้าหน้าที่ยูเครนและเจ้าหน้าที่รัสเซียที่กรุงริยาดของซาอุดิอาระเบีย โดยเปิดเผยว่าเมื่อวานนี้ทั้งสองประเทศ เห็นพ้องที่จะรับรองความปลอดภัยให้กับเส้นทางการเดินเรือพาณิชย์ และหยุดการโจมตีทางทหารในทะเลดำซึ่งเป็นเส้นทางสำคัญสำหรับส่งออกธัญพืชไปทั่วโลก ทั้งสองประเทศยังสัญญานะคะว่าจะออกมาตรการสำหรับการบังคับใช้ข้อตกลงระงับโจมตีโครงสร้างพื้นฐานด้านพลังงานระหว่างกัน แต่ว่าทำเนียบขาวระบุว่าทุกฝ่ายยังจะต้องหารือกันในรายละเอียดเพื่อปูทางไปสู่สันติภาพที่ยั่งยืนต่อไป นอกเหนือจากการที่หยุดยิงนะคะที่รัสเซียแล้วก็ยูเครนเนี่ยเห็นพ้องต้องกันแล้วสหรัฐก็ยังมีข้อตกลงเพิ่มเติมกับรัสเซียโดยรัฐบาลวอชิงตันรับปากว่าจะช่วยผ่อนปลนมาตรการคว่ำบาตรต่อธนาคารเพื่อการเกษตรของรัสเซียและสถาบันการเงินอื่นๆที่ทำหน้าที่ให้บริการด้านการค้าปุ๋ยและอาหารระหว่างประเทศซึ่งนี่คือข้อเรียกร้องของฝั่งรัสเซียมายาวนาน ซึ่งทำเนียบเครมลินระบุนะคะว่าข้อตกลงหยุดยิงในทะเลดำจะเริ่มมีผลบังคับใช้ก็ต่อเมื่อมีการยกเลิกมาตรการคว่ำบาตรในส่วนนี้แล้วเท่านั้น ขณะเดียวกันรัฐบาลรัสเซียก็ยังเรียกร้องให้สถาบันการเงินเพื่อการเกษตรได้รับอนุญาตให้กลับเข้าไปใช้ระบบของสมาคมเพื่อการโทรคมนาคมทางการเงินระหว่างธนาคารทั่วโลกหรือว่า สวิฟต์ ซึ่งมากกว่า สองร้อย ประเทศทั่วโลกใช้เป็นช่องทางรับส่งข้อความเกี่ยวกับการโอนเงินและหลักทรัพย์ข้ามชาติค่ะ ฝั่งผู้นำยูเครนนะคะโวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ออกมา
Що транспортувати, якщо ракета прилітає в Ливан?
เปิดแถลงข่าวในกรุง เคียฟ เขาบอกว่าข้อตกลง
Тому я, наприклад, і
หยุดการโจมตีในทะเลดำเป็น
НАТО, так, і тому таке питання у мене було, як при
ความเคลื่อนไหว ที่มาถูกทางแล้ว จะเริ่มมีผลบังคับใช้ทันทีแต่ก็ยังเร็วเกินไปที่จะบอกว่ามันจะได้ผลหรือเปล่าและตัวเขายังไม่สามารถไว้ใจรัสเซียได้แต่ถ้าเงื่อนไขถูกละเมิดก็จะมีการเรียกร้องให้ทรัมป์ใช้มาตรการคว่ำบาตรกับรัสเซียเพิ่มเติมและยกระดับความช่วยเหลือด้านอาวุธที่มอบให้กับยูเครนค่ะ
Якщо хтось порушить, то цього в стейтменті немає. Я розумію, чому, тому що американська сторона дуже хотіла, щоб все це не зірвалося. Перші домовленості, щоб вони не зірвалися. Тому не хотіли йти в багато деталей. А все одно нам прийдеться з вами розуміти відповіді на кожну із деталей. Якщо ми бачимо, що хтось порушує, ми вважаємо, що ми звертаємось по всіх наших лініях до американської сторони з тими фактами і доказами, що російська сторона порушила це.
And also the Middle East, and we'll see what happens.
ในขณะที่โดนัลด์ท รัมป์นะคะผู้นำสหรัฐตอบ คำถามนัก
Uh, we're
ข่าวแต่ก็ไม่ได้พูด
in deep discussions with Russia and
ลงรายละเอียดเขาบอกแค่ว่า
Ukraine,
กำลังหารือกับทั้ง สองฝ่าย
and I would say it's going well, but it's a very, it's a situation we should have never had to even think.
และมีแนวโน้ม ที่ค่อนข้างดีค่ะ
So the kind of money that's being wasted, and it's a very biased view. Uh, we're in deep discussions with Russia and Ukraine, and I would say it's going well, but it's a very, it's a situation we should have never had to even think about. Should have never happened. And on the Middle East, uh, that's been going on for a lot of years, centuries and centuries. It just keeps going. And we are uh, making a lot of progress. So that's all I can report. But some very, very big talks are going and detailed talks are going on right now on both fronts.
คือแน่นอนนะคะสหรัฐอเมริกาจะมีบทบาทสำคัญเพราะว่าทั้งรัสเซียกับยูเครนก็หวังที่จะพึ่งให้สหรัฐเนี่ยช่วยให้บังคับข้อตกลงที่เพิ่งจะมีการดีลกันให้มันปฏิบัติได้จริงนะคะท่ามกลางข้อกังขาว่าอีกฝ่ายจะไม่ปฏิบัติตามส่วนอีกหนึ่งประเด็นดราม่าของรัฐบาลสหรัฐนะคะก็คือกรณีที่มีนักข่าวคนหนึ่งก็ถูกดึงเข้าไปอยู่ในกลุ่มแชทของเจ้าหน้าที่ระดับสูงบนแอป Signal ซึ่งในแอปที่ว่านี้เขาคุยกันเรื่องแผนการถล่มกลุ่มกบฏฮูตีในเยเมนโดยที่ไม่ได้ตั้งใจนะคะล่าสุดทุสซี่แกบบาดผู้อำนวยการหน่วยข่าวกรองแห่งชาติและจอห์นแรดคลิฟผู้อำนวยการ
This incompetence, this disrespect for our
ซี ไอ เอ ซึ่งทั้งสองคนก็อยู่ในกลุ่มแชทนี้ด้วยได้เข้าให้การ
intelligence agencies and the personnel who work for them
ต่อคณะกรรมาธิการข่าวกรองของวุฒิสภาทั้งคู่ยืนยันอย่างนี้ค่ะว่าไม่มีการแชร์เอกสารลับใน
is entirely unacceptable. It's an embarrassment.
กลุ่มแชทดังกล่าวแต่ก็ถูกโจมตีอย่าง
Senator, you need to do better.
หนักจากสวจากเดโมแครต
You need to do better.
ส่วนไมค์วอลซ์ที่ปรึกษาความมั่นคงแห่งชาติออกมาแสดงความรับผิดชอบกับกรณีข้อมูล
I would prefer, certainly as the president was saying today, if we could all sit in a steel-lined,
รั่วไหล ระหว่างที่ให้สัมภาษณ์กับทาง
you know, steel-lined room
Fox News โดยเขายอมรับว่านี่เป็นความผิดพลาด
and have all of these conversations.
ที่น่าอาย
I certainly want our deliberations to stay high.
ส่วน ทรัมป์เองนะคะ ยืนยันกับนักข่าวแบบ เดียวกันบอกว่าไม่ได้มี
The Houthis are
ข้อมูลลับหลุดออกไป
absolutely on the run.
แล้ววอลซ์ก็ไม่จำเป็นที่จะ
The worst of them have been
ต้องขอโทษในเรื่องนี้ด้วยแต่ว่าเบื้องต้น
uh, killed. This should have been done a long time ago by Biden, but Biden was an incompetent president.
รัฐบาลกำลังตรวจสอบเรื่อง ที่เกิดขึ้นแล้วค่ะ
He couldn't.